ค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่ชะอมบอลกันนะคะ ทำให้มันน่ารักน่าทาน ค่ะ เดี๋ยวเราก็มีไข่อยู่สามฟองนะคะ แล้วก็มีปลาทูเราแกะไว้ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอกไข่นิดนึง ไม่ต้องปรุงรสอะไรนะคะ เพราะเราก็มีน้ำพริกกะปิแล้วเนาะ ก็ใส่ชะอมไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเตาขนมครกแม่ขุนทองซื้อที่ร้านญี่ปุ่น นะคะ มือสองมานะคะ ซื้อมาหลายปีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็ตั้งกับเตาไฟฟ้าธรรมดานะคะ ใส่น้ำมันไปนะคะ ใส่น้ำมันในหลุมไปนะคะ ให้มันร้อนจัดๆ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ตัวไข่ชะอมลงไปนะคะ ค่อยๆหยอดไป หยอดไข่ชะอมไปนะคะ ใส่ปลาทูไปนะคะ ตรงกลาง เดี๋ยวเรามีปลาทูเป็นตัวด้วยนะ อันนี้สอดไส้ ไปนะคะ เพราะเราใส่น้ำมันใส่อะไรไปแล้วมันก็จะไม่ติดพิมพ์นะคะ เราก็แค่ขยับ นะคะ ตัวนี้นะคะ ขยับให้เขานอนครึ่งนึงนะคะ ตะแคงเอา ถ้าใครมีเตาขนมครกแบบไฟฟ้าก็ยิ่งสะดวกเลยนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะให้ดูนะคะ นี่ แบบนี้เลย นี่นะคะ ชะอมบอล ค่ะ ชะอมบอลไส้ปลาทูของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นลูกบอลสวยงามเลยนะคะ มีสอดไส้ปลาทูด้วยแล้วก็มีปลาทูของเรานะคะ เตรียมผัก สดไว้นะคะแล้วก็มีน้ำพริกกะปิ ค่ะโขลกไว้เรียบร้อยค่ะทานคู่กัน ลองทำรับประทานดูนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ